โพดโพลม ลมเบิดมื้อ ลมเบิดเว็นพี่น้อง ค่ำมาบัดนี้แฮงกันหนาว สวัสดีท่านผู้ชม สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า จะ 4 โมงแล้ว ว่าสิมากอผักกะเดาอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ ต้นนี่กำลังแบบดอกกำลังพอดีกิน สิเอาได้บ่เบิ่งแหน่ บ่าวหมีมัดเลื่อยใส่ปลายไม้สาว เพราะมันสูง คร้านขึ้นมันลมเนาะ มันลมแฮง ย้านตก ก็เลยมัดเลื่อยใส่แล้วก็สิไปตัดกิ่งมันถูถูถู มันสิได้คือคิดบ่ แต่ว่าง่าเทิงก็คือสิบ่เทิงดอก สิตัดง่าต่ำบ่บุญ เนี่ย ต้นกระเดาอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ต้นนี้กำลังออกดอกหลาย กำลังพอดีกิน ดอกเต็มต้น มันสิแก่หมดแล้ว ตัดง่าลุ่มมันเนี่ย เบิ่งแน่ เบิ่งเทิงสิ ดอกกำลังพอดีกินพี่น้อง หน้าบ้าน เบิ่งแน่ ดอกสะเดา แต่ว่ามันสูง มันลมพร้อมเด้ สิขึ้นกา ต้องขึ้นทางนี้ มันลมแฮง สิตัดง่าบนกาไม้สาวบ่ถึง สิได้ตัดง่าต่ำๆเนี่ย ง่าลุ่มเนี่ย ง่านี่เนาะ เนี่ย กำลังพอดีกิน เอาสิลองเลื่อยเบิ่ง แต่ว่าอันนั้นมันมดแดงเด้ตัวนั้น สิตัดแต่แค่เนี่ย มันสิคือคิดบ่พุ้น โอ้ย มันเลื่อยบ่ได้ คันเลื่อยก็คือเลื่อยเบิดเด้ ทางมดแดงมันห่างยัง ตรงนี้นะ เอ๊ะ
เกี่ยวสิหัก เกี่ยวสิหัก
มันสิหักบ่ มันบ่แม่นเกี่ยวเด้ยายบุญ เลื่อย เกี่ยวสิหัก ไว้ เฮ้ย เฮ้ย ขาดมาแล้ว ง่าหนึ่งพี่น้อง ตัวไหน
นี่ค่ะ นี่
นี่มดแดงคือหลายแท้ ง่านี่ก็เยอะปุ้น ครับ เฮ้ย เอ้า ง่านี่มีบ่บุญ มันง่าเทิงบ่ได้มีนะ หักละสองง่าท่านผู้ชม แต่ว่าง่าใหญ่ข้างบนน่ะบ่ได้ ยังสิตัดง่านี่อีก
งาเป็นอะไร แล้วไปอีก ใหญ่โพด
ใหญ่โพด ยังบ่หักเนาะ ตัวนี้บ่
เออ นั่นแหละ งา
เฮ้ย บนไปยื่นออกมาไหม ขาดเลย เอายื่นข้างนอก พอแล้ว ตัดสามง่าพี่น้อง มันขึ้นบ่ได้เด้ ซ้ำนี่ก็เหลือกินแล้ว ไปยกออกมา อันนี้ต้นสะเดาหน้าบ้านเนาะ แต่ว่าต้นของลุงเลิศน่ะมันบานแล้ว เริ่มบานไปแล้ว แต่ว่าต้นในอันทางสวนอ้อยน่ะ อันนั้นบ่ทันได้เป็นดอกเด้ แม่เฒ่าท่ามาเก็บเด้อ นี่ มาดูท่านผู้ชมนี่ ก็มดแดงเนาะ กำลังแบบพอดีกินพี่น้องจ๋า นี่ ดอกสะเดา นี่ แต่ว่างาสะเดาน่ะมันพลอยเด้ เวลาขึ้นน่ะมันต้องระวังเนาะ เบิ่งแน่ มดแดงเต็มอยู่ นี่ กำลังพอดีกินดอกหลายพร้อมแหม บางต้นน่ะสิยอดหลายกว่าดอก เนี่ย นี่ โอ้ย มดแดง เนี่ย ดูท่านผู้ชม ดอกสะเดาสดๆ หน้าบ้านนะจ๊ะ นี่ อ่ะ มดแดง มดแดง มดแดงก็เศร้าเด้อพุทธ เอาไปกินกับป่นกับลาบกับก้อยเนาะ กับน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาดุก น้ำปลาหวาน แต่ว่าดอกมันงามเลยพี่น้อง มีแต่ดอกล้วนๆ บ่มียอดเด้ เบิ่งแน่ โอ้ คือมดแดงใช่เด้ แม่เฒ่าทะไปใช่ล่ะ แล้วไปหาสอนกุ้งบอก ใช้เลื่อยตัดนะจ๊ะ อุ้ย มดแดง อุ้ย อันนี้มันเก็บออก ก้านมันนะ อุ้ย มดแดง ท่านผู้ชม เนี่ย กำลังพอดีกินนะจ๊ะ ยอดอ่อนๆ บ้านบ่าวหมีบ่ได้ซื้อดอก ผักตามธรรมชาติ ผักสะเดา ผักกระโดน ผักติ้ว มี มดแดงคือหลายแท้ ถ้าแม่นขึ้นกับมดแดงหลายเด้ มดแดง นี่ดูท่านผู้ชม ยอดสะเดา อยากยามใดจะเก็บเอายามนั้นเนาะ แต่ว่าในต้น ในนาบ่าวหมีนี่ มีอยู่สี่ต้นเดียวนี่ เมื่อก่อนน่ะห้าต้นในป่าอ้อยน่ะ ปีนั้นน่ะฟ้าผ่ามันตายแล้ว เหลือต้นหนึ่งนะหั้น แล้วก็ต้นหน้าบ้าน แล้วก็ต้นหน้าลุงเลิน แล้วก็ต้นอยู่กลางทุ่ง นี่ สะเดาสดๆ ท่านผู้ชม แต่ว่าแถวบ้านเขาบ่หวงเนาะ บ่ว่าสิอยู่นาไผก็ตามเขาเจ้า ว่าง่ายก็บ่ได้ค่อยได้ขายอ่ะ ขอกันได้เนาะ ดอกสะเดา เต็มกะละมังแล้ว อ่ะ ถือดูบุญ เดี๋ยวเอามดแดง นี่ท่านผู้ชม ดอกสะเดา เดี๋ยวสิเก็บเผื่อยายข้างบ้านเนี่ย บ่แม่นแล้วลงไปสอนกุ้ง บ่ได้ยินว่าสิไปสอนกุ้ง กินกับก้อยกุ้งอะแซ่บพี่น้อง อุ้ย มดแดง มดแดงหลาย มีแต่ฮังใหญ่ๆ อะ ก่อลงมาสามง่าซ้ำสิกิน แต่ว่าต้นนี้นะ ก็บ่ค่อยขมเท่าต้นของลุงเลินเนาะ ต้นของลุงเลินน่ะ อันนั้นน่ะขมแฮง แต่ว่าต้นนี้ก็ขมธรรมดา แต่บางต้นก็มีออกรสชาติฝาดก็มี แต่บางต้นก็คือบ่ขมเลยก็มี เลือกกินเนาะ นี่ แต่ว่าต้นนี่กำลังพอดีกินเป็นนำหลัง แต่ว่าต้นน่ะเป็นก้อนน่ะดอกบานไปแล้ว แต่ว่าเอาไปขายตลาดกับเขาบ่ซื้อแล้ว ซุมื้อนี้มันหลาย ขายกำละ 10 บาทยังบ่มีคน กำละ 5 บาทยังบ่มีคนซื้อ มดแดง เฮ้ย ใช่ละ บ้านบ่าวหมีนะมันหลายแล้วเลือกกินเนาะ ต้นใดแซ่บ ต้นใดบ่แซ่บ ต้นใดขม บางคนเขาเจ้าบ่มักขม เขาเจ้าก็บ่กินเด้ มันอ่อนโพดบ่เอานะ เอาต้นที่ดอกแบบพอดีกิน แต่ว่าอยู่ในเมืองเขาเจ้าก็ซื้อกิน แต่ว่าอยู่บ้านนอกนี่ส่วนใหญ่ผักเนี่ยบ่ค่อยได้ซื้อ ผักธรรมชาติ เล็กของคน มดแดง ยอดอ่อนๆ นะจ๊ะ โอ้ย มดแดงหลายในห้างมดแดงนี่พี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากผักสะเดา มด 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 ยอดงามๆ เด้ ถ้ามันบานแล้วมันก็บ่แซ่บ ส่ำนี้พอดี ผสม เกาะสามงา แดง มดแดง ถ้าแม่นขึ้นเนี่ย เอาบ่ได้ มดแดงก็หลาย ลมสูงก็สูง เดี๋ยวไม่สาวพุทธ อันนี้เก็บบ่ได้เบิดเด้อพี่น้อง มดแดงเนี่ย มดแดงนะ ป๊าด โคตรโพดลม ดูสะเดาของเรา สะเดาพี่น้องงามงามนี่ เนาะ สะเดาเรากำลังพอดีกินแบบเป็นซอดอกอะ ใบยังบ่ทันได้ป่งเท่าเนาะ ซอดอกอ่อนๆ เนี่ย เบิ่งแน่ เนี่ย เนี่ย ผู้ใดอยากมาเด้อพี่น้องจ๋า อยู่ลาวบ่ได้อึดต้นสะเดาเลือกกินนะจ๊ะ นี่ อันนี้ซอดอกใหญ่กันนะ นี่เนาะ ดอกกำลังอ่อนๆ กินกับลาบเป็ด ลาบหมู ลาบเนื้อ แซ่บคัก แล้วแต่ผู้มักพี่น้องดอกว่า ผู้ใดที่แบบมักแบบนี้ก็ ผู้ใดที่บ่มักกินขมก็บ่กินเนาะ ขึ้นอยู่กับคนชอบ โอ้ย มดแดง ดีแต่บ่มีบ่ขึ้นเนาะ คันขึ้นเนี่ย มดแดงมันหลายต้นนี่นะ ลมก็ลม แต่ข้างบนเนี่ยยังหลายเลยพี่น้อง มื้อแน่พุ่น เต็มก้นโพนอยู่ ซูมขึ้นไปดู กำลังพอดีกินเนาะ ซ้ำนี่ก็เหลือกินแล้วพี่น้อง เอาบ่หลายดอก เอาซ้ำที่พอกินนะจ๊ะ สะเดาอ่อนๆ แม่เฒ่าทะ แล้วไปทางไหนล่ะ เดี๋ยวค่ำยังเอามาให้เรา ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี สะเดาหน้าบ้านนะจ๊ะ หากะสิกินปีนี้ละ เพราะว่ามันเป็นนำหลังต้นนั่น แต่ว่าต้นนั่นน่ะดอกแก่แล้ว แต่ว่าต้นนั่นน่ะใบบ่ทันหล่นเด้ เป็นนำหลังหมู่ต้นนั่น แล้วแต่บางต้นก็เป็นไว บางต้นก็เป็นช้าเมือละพี่น้อง ไป เดี๋ยวมื้อหลังมาเอาใหม่